ลำพูนวอริเออร์วันนี้ผู้รักษาประตูเป็นนนท์ม่วงงามนะครับแนวรับเป็นอาลีซิโซโก้ครับทศพลลาเทศและเอลิเกบีนาเรสครับ ตรงกลางเนี่ยมีชัยวัฒน์บุราณครับอัครพงษ์พุ่มวิเศษ บวรตาปราณและ Kittiphong Buathong นะครับมีตัวตัด
เข้าช่องมาลูกนี้เอาละครับจังหวะลุยขึ้นมาของทางลำพูนก่อนไหลมาลูกนี้ให้มองละวินเปิดเลียดเข้ามานี้ไปติดอาลีซิโซโก้ ลำพูนจะมาบ้างบวรไม่ได้เหมือนกัน ผู้ตัดสินมองว่าไม่ฟาวด้วยนะครับบวรวนแล้วออกไปที่กิติพงศ์ เปิดขึ้นหน้ามาสวยเอาครับมองละวิน ตัดมาโอ้โหล้อมหน้าล้อมหลังต้องคืนกลับไปครับลูกนี้กิติพงศ์เปิดเข้ามาอ้าวออสมัน เคลื่อนเอง กิติพงศ์ ขนานเส้นไปมองละวิน คืนเล่นบัตโจเข้ามามองละวินต้องคืนกลับไปกิติพงศ์ ย้อนออกมาทางขวาเอาครับบอลมาถึงโมเมนต์ออสมัน วางออกไปทางด้านขวากิติพงศ์ ต่อขึ้นหน้าไปครับเอาครับชัยวัฒน์ลำพูนวางออกไปทางด้านขวากิติพงศ์ แตะได้เอาครับกิติพงศ์แต่งแล้วเปิดฉลับมา ออกไหม ออกหลังไปแล้วครับได้เตะมุม เอาสายเปิดเข้ามาลูกนี้มงลูกก้าเอาแล้วครับตีเสมอเป็น1-1ครับ ลำพูนวอริเออร์กลับเข้าสู่เกมแล้ว
เป็นประตูที่2ของลูก้าครับแล้วก็อย่างที่เรียนเลยครับลูกเตะมุมของลำพูนวอริเออร์ ได้แล้วทำได้เลยครับตอนนี้สกอร์กลับมาเท่ากันอีกครั้งครับ1-1ครับลูก้าบอเจสครับยิงประตูที่2ของเขา
อัครพงษ์ให้มาอาลีซิโซโก้เปิดด้วยซ้ายเข้ามาลูกนี้ยิงโอ้โหลูก้าคนเดียว2ประตูโอ้โหแซงนำแล้วครับสุโขทัย2-1
เอาอะไรครับงานมาแล้วครับเจ้าถิ่นสุโขทัยครับ ลูก้าครับคนเดิมเลยครับโอ้โห โอกาส2ครั้งครับพลิกแซงครับลำพูนวอริเออร์ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆเลยครับก่อนจะ
ปิยราช ทุ่มมาจังหวะนี้กระดกโดยเลอสันติด บอลมาถึงปิยราชใหม่ กระดกหลบมาได้หนึ่งแล้วมงต่อไหมเลอสันแต่เลอสันก็ให้ไม่ดีลูกนี้ให้บาโจเอาลงได้บาโจ
เอา
ล็อก ลากเข้ามาอ้าวฟรีคิกครับ เป็นจังหวะฟาวล์ของ Kittiphong Buathong นะครับ
นี่ก็ต้องระวังนะครับ Kittiphong Buathong เพิ่งจะพ้นโทษแบนกลับมานะครับ เป็นจังหวะที่ต้องหยุดจอห์นบัตโจ้ก่อนเลยครับก่อนที่จะกระชากเข้ากรอบเขตโทษ จอห์นบัตโจ้เองก็วันนี้เนี่ยโอกาสมีนะครับ2ครั้ง ไม่บ่อยครับแต่มาเราได้น้ำได้เนื้อ
มีอะไรครับสุโขทัยหัวตูมขึ้นไป ยังมาติดกิติพงศ์ สุโขทัยเคลียร์บาโจเสียหลักไปนิดนึงแต่ยังตามเล่นได้ โดนสกัด ยังไม่ออกด้วยชัยวัฒน์ดูดบอลลงแล้วสุดท้ายเป็นลำพูนได้ทุ่มครับปิยราชกวาดออกไป ปิยราชเปิดขึ้นหน้ามา ออสมัน ขวางมาทางขวากิติพงศ์มีพื้นที่แล้วทางขวาเอาครับไหลมาให้กับชัยวัฒน์ ลูกนี้เลือกเป้าไหนไหลมาจังหวะนี้ยังพยายามเกมตอนนี้เนี่ยผู้ตัดสินต้องคุมให้ดีนะครับ ด้วยสถานการณ์เนี่ยมัน บีบคั้นทั้งสองทีม แล้วมันก็จะทำให้อุณหภูมิของเกมเนี่ยมันเดือดไม่แพ้กับสภาพอากาศเหมือนกัน
อากาศนี่ร้อนแล้วนะครับ
เวลาการแข่งขันนะครับโอ้โหลำพูนวอริเออร์ครับทำได้บุกมาเอาชนะสุโขทัย FC ไปได้2-1ครับ
ลำพูนวอริเออร์เก็บเพิ่มเป็น33คะแนนนะครับ